หมายเลขต่อไปค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก2 4 3 2 4 3ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก2 4 3ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่2และหลักที่4ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก0 1 7 0 1 7ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่ 2เลขที่ออก0
อืม
1 7
ห้องนั่งได้ไหม
รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
ผมฟังกับรถเสีย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามและหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ
บอกตัวท้าย017
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ขาลุนนะเดี๋ยวคุกกัน พร้อมหน้าพร้อมตาแล้วเด้อปูเด้อ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
ยัง90บ่โอ้99จัง
2 9 9 2 9 9
เก้าเก้าอีกแล้ว เมื่อกี้มันก็
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก 299
ตลาดบ่แม่น ที่คอยเรียนไหม
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
992
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
รอเราซื้อ ท้ายลอตเตอรี่แล้ว
ไทยลีแล้วสลับ
ค่ะ เลขท้ายสามตัว299ค่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่หลักที่ห้าและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
299 หลาย
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
หมายเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
ใส่ 90 6 9 ต่ำ เรียกออกแลนมาต่ำยานเลขออกแล้วแลนมาต่ำลบก่อน
รางวัลเลขท้าย3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก
ต่ำเลย ไปดีเลยจะเรียนอะไร ยัง
7 3 6 7 3 6 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่
โอ้สาม
2เลขที่ออก736รางวัลเลขท้าย3 ตัวออกไปครบแล้วค่ะ
มาจอดอยู่บ้านเนี่ย จอด
ลำดับต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1 ครั้ง
ผ่านนาทีและที่ใจมาแล้ว
มีเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
สาธุสาธุเด้อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย2ตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวหลักหน่วยคือผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินว่าที่ร้อยเอกปิติคุณนินถนอมผู้อำนวยการสำนักการต่างประเทศค่ะและหลัก10นะคะเป็นผู้แทนภาคประชาชนคุณอธิพงษ์บุญประเสริฐพนักงานบริษัทเอกชนค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
6
0 6 6
06 06 ของแท้เนี่ย06 06
รางวัลที่1มีเงินรางวัลรางวัลละ6 ล้านบาทและข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัล
ใจดี
รางวัลละ100,000 บาทค่ะ
รอดแล้วรอดแล้ว
ออกรางวัลที่1
กระย้อนไปจมหิน
แม่พูดได้ 60แทง
ผมไป
60 แทง
จมหินมันตกมาขึ้นดี
ห้อง60แทง
ของแท้
เห็นว่าแม่ไปว่าวันผู้ให้17กับ60 แม่โทรมาหาหนูน่ะ
ขึ้นแล้ว
06เป็นมาแม่ ป้าท้อง 60แทง
หมายเลขหมายเลขทั้ง6หลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
บอกแล้วว่าให้ลูกหลานในห้องแล้วพูด
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งแสงไปรับลูกหมายเลขจากท่านประธาน
อ้วน อ้วนคนละ 760
ไปข้างนอก
กรรมการค่ะ
ได้ไหม ว่าตรวจหลาย
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง 6
เดี๋ยวค่อยทายอ้วนบน
ว่าจะ
ลูกแล้วนะคะ
คนเมือง
เอ้ยหายใจไม่อิ่มเลยเดี๋ยวห้องคน
ท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า
มี 60 เดียวแต่
ซึ่งแยกไว้ต่างหาก
06 ยัง 06 แม่มื้อเช้านี่แม่มื้อเช้านี่เต็มลอตเตอรี่ 06 หลายหลาย
และจากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
แม่อะไร บกล้าเอาหลาย
ไปยืน
อยากจะเขียนศูนย์เนาะ
ปวดดีแล้ว
เห็นปะคอยบอกให้มันออก 06 กันนะเว้ย
สลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดบริการให้คำ
ปวดดีแล้วปวด
ป้าหลอดตาย
ปรึกษา
ดีแล้ว
แล้วลูกหลานปูหลอดตายแล้ว 06 มาเลย
สำหรับผู้มีความเสี่ยงเสพติดการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เอกใบเงินเจ้า 096กันน่ะ
โดยสามารถทำแบบประเมินความเสี่ยงเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์
แมน 096
เออ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
บอกแล้วพ่อหำ 06
096
096เลข
ป้าตัวแม่
ปู อยากให้อะไร
www.go.th และรับคำปรึกษาผ่านศูนย์
แม่ แม่คู่ได้ท่อง60 แทง
เออได้
JO Call
เอาขึ้นมาได้ซ้ำ
60
Center โทรศัพท์หมายเลข
นั่น นกตาตากันอย่าไปขายปลาร้าน่ะให้ขาย 60มันค่อยถือ
025289999 กด
โอ้
9 ในเวลา
เขาค่อยสิ
ยมันจะ
และวัน
ซื้อ
ถือเห็นบ่มือแล้วก็บอกตาตา
ทำการ ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึง 15:30 น.ค่ะ
เหยียบจังเบิ่งดีใจแล้ว ยิ้มก็เลยขาอ่อนเยี่ยม
และสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับ
เห็นบ่ว่า 106 มัน
เราก่อนหมูเลย
รางวัลสลาก งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน
60มาแล้วค่ะ
JO Lottery Official โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
60มาแล้วค่ะ
ป้าแม่บอกอีกเนาะ
ลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวัน
แม่ทักมาหาหนูหนูให้คน
เจ็บ
นี้ได้รับเกียรติจากอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพันตำรวจตรีวิทยาทอง
ของเจ้า 90 06
อย่าไปเยาจะเยาที่ไหนเด้อ
วง จะทำการเสี่ยงหยิบลูกบอลหมายเลขประจำหลัก
บางสิ่งที่เราทำไม่ได้ต้อง
เดี๋ยว
ขึ้นมา
ทำได้
เปล่า
ครั้งละหนึ่งหลัก
วันนี้สิออกอย่างเกียร์ศูนย์
โดยจะให้กรรมการออกรางวัลหลักใด
เจ็ด
หาเต้นก็ 70แต่เดาแห้งๆ
เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลัง
70 เดาแห้งๆ <laughs>
และนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตัวเองค่ะ
มันจะไม่พอว่ามันล้มอยู่เบียใหญ่เขาเหยียบ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลข
มันล้มอยู่นี่ก้อนย่านเหยียบมันจะเขาสิถือ
เอออยากก็อยากเขา
4 การออก
คนสิถือเลข
พอดีเขาแม่เบิ่งว่ามันหกกูตายตัวเบิ่งไปเบิ่ง 06
รางวัลประจำหลักร้อย ผู้ว่าการการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ว่าหนูว่า08 ตอนแรก
ข่าวอีกแล้ว
ดร.
โอ้
เลขแม่ 0กับ 5 มาอีก
รัฐวุฒิจิตสุจริตวงศ์ผู้
แม่มา 6
แล้ว
เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
กับอย่าง เสีย
ของ
กฎหมาย
จวน
เสียจวนมา
สำนักงานสอบสวนและนิติ
6
6กับ 7ของแม่ครูมา
การ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอล
ไหนบอกของ
0
หมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
ปูกับเขาของแม่ของพ่อจวนจะเขา
เขาพูดละโต
อ่ะเอาจะปลาก่อน อย่าเหยียบกันเด้อคันออก 6 7 มา
ไม่ใจไม่เกิดขึ้น
กูมันบ่ได้พักเลย
ของแท้
ของแท้ของแท้
บน
แม่แม่
เป็น 70ป่ะนี่
แม่
เออแล้วคือบอกชื่อ
จีดาผ้าแบบบนไว้ต้อง 60 ตองหมด
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบ
60 นั่นล่ะกูสิจ้างมาล่ำ
ปูว่าได้รู้ป่ะนี่พ่อสิเอา
ขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข 3
นิ้วนี่เด้องวดนี้
อาจารย์
กรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน
แล้วถูกขึ้นมาแล้วบางครั้งเราก็ทำได้ไอ้ที่ทำไม่ได้ก็ต้องทำได้
ผู้การสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกรณภพน่วมเชียง
โอ้กันออกห้อง ใส่กระโปรงของคอนเด้อมาแรงเด้อ
รองผู้บังคับการตำรวจ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ได้ปะ เขาบ่ได้หยิบได้ก่อนหมู่เลย60
เลขรถ
106คนแล้วเลยรถคน
106
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ
แม่เบิ้ง
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่
เออนี่ละผู้บอก617กับ
ได้หมายเลข
ตัวไข่โซ่
0660 ตอน
1 ค่ะ
วัน
สุดท้ายซ้ำ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสน
ส่งไปจีดาผ้าชาล่าสุด
วัน
ผู้แทนกระทรวงการคลัง
เปล่าส่ง
ตัวไข่โซ่เลยเห็นป่ะ
คุณศิครินทร์ลิ่มนุสรกุลนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญ
ที่เจ้าท่วงเลยนะ 061
ไม่เป็นไร
การ
โอ้ยกูทวง
กุญแจ
พิเศษ
แล้วผู้ให้คน
จะเป็น
รถเข็มของ
ถือ
ผู้เสี่ยงลูกบอล
แก
FC ได้คือว่านั่นว่า
หมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
เปิดไม่
เห็นว่า
คนได้
ได้
ท่อง60ท่อง60แทงปูรี่ไห้ค่ะไข่แน่เนาะ
โอ้ยสุดยอด
ว่าอยากดังแม่พี่
ปูรี่เราอยากดังเนาะ
เจ้าว่าของว่านั่น
ใส่มันถือกันใส่ดอเด็กใส่
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ
แล้วก็ให้แล้วแม่เป็นตา
ไม่ใส่ดอเด็กเลยดิ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นใหม่ค่ะ
เพิ่นบ่เข้าใจก็ช่างเพิ่น
ดีเลยแม่ไป
ได้หมายเลข5กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบคุณอนุมาศรีแสงพยาบาลผู้ชำนาญการพิเศษ
อ๋อนิชาปูก็บอกว่าให้ค่าเครื่องบิน 60 บาทมาก
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
บนต้องมา70
568เลขที่ออก507
3 9แม่
เข้าแล้วเข้า
392
โอ๊ย
เอาสองเอ้ยเอ้ยเร็ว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 
แม่ซื้อว่าหลายมึงรถจะเรียน
รางวัลที่หนึ่งนะคะ
มันกลับหัวใส่กันด้วย
รางวัลที่หนึ่งจำนวน2รางวัล
392
รางวัลคือ
เอาสองเหล็กรถไปค่ะเอาไป
07
สามตัวเลย
ก็ผมบอกเนี่ยแม่
3
ที่ผมบอกแม่เนี่ยตอนที่หอรถผสมจิตจอดด้วยนะ
371
ค่ะ29ค่ะ29เลยนะพ่อว่าไม่ได้กลับเลยเนาะ ค่ะ29โอ้92ค่ะเต็มเต็มค่ะ ค่ะ ดีใจน้ำ FC ทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะ60ปู่ตามาเต็มเต็มค่ะ60แทงค่ะสาธุสาธุค่ะ